ครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง วิธี ประกอบวา <laughs> ว ของบ่าวอึม <laughs> หุ่นเซียน
ตาบวาว
ตาบวาว
หมดฤดูการหาปลานี่
หมดฤดูการหาปลาเฮาก็มาวิ่งว่าวกันเพิ่นว่า
หาปลาบ่หมานครับ
หาปลาประมาณ
หาปลาบ่หมานเพิ่นว่า
ประกอบวาวเรียน
บ่หมานคือเขา
หาวาวดีกว่าเพิ่นว่า
อาชีพเสริมเฮ็ดวาวขาย
สนใจสั่งได้ครับ inbox เข้ามาเลย
ไปอยู่
ผู้ใด ต้องการ inbox เข้ามาเลยครับ ติดต่อได้ ตัวนี้ขนาดวาว
2 เมตร
2 เมตร
12 เส้น
12 เซน ความกว้างล่ะ ปีกมัน
ปีกเท่ากันครับกว้างๆนี่บ่
นี่แม่จาก
2 เมตร 12 เส้น ปีกกต่อกัน
พอกัน โอ้อยากเห็นตอนขึ้นบ่นี่ รอเบิ่งเด้อพี่น้องตอนขึ้น <laughs> คาดว่าสิได้แล่นมื้อใดนี่
เป็นมืออื่น
มื้ออื่นน้ำแรงเนาะ อื่นน้ำแรงงั้นสิมาอันไทย ให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าภาคอีสานเฮาเล่นจังไดแต่กี้นี่มีแข่งอยู่ห้วยลาด แต่ปีนี้บ่ได้แข่งคือกัน
ปีพูดว่าแข่งอยู่สนามศาสตร์
ปีนี้บ่ได้แข่งคือกัน
สนามเขาที่สนามสาย
เพ ราะว่าโควิด <laughs> บ่ได้แข่งจังหม่องดอก <laughs> โอ้
น้อยเดียวนึง
ดี
เป็นสองสีอีกเลย
สองสีสามสีแล้วมันสีสัน มันสร้างสีสัน <laughs>
เก็บของเหลือๆเอามาปะมาต่อ
เป็นผ้าชนิดพิเศษพี่น้อง ชนิดนี้ กันน้ำหมอกได้น้ำทิ่มไปเลยหมดคืน วาวนี่สิบ่มีเปียกเลย มันสิไหลออกหมดเลย ผ้าแม้ไหลออกหมด <laughs> เหลือแต่โค้ง <laughs> โอ้ มึงโค้งกันจะมั่นใจแล้วพี่น้อง
ต้องห่วงเลย แข็งแรง
ติดแอร์พร้อมได้นี่
ติดอยู่
ติดแอร์พร้อม พี่น้องสั่งเลย ตัวนี้ราคาประมาณ
600 บาท
600ครับตัวหนึ่งนี่ พี่น้องไปหาบ่ได้เด้600นี่
<laughs> อีนี่แล้ว
ไปหาเบิ่งโลดนี่ขนาด2เมตรกว่า600นี่บ่มีดอกครับไปเบิ่งเลย ผมไปถามมึงแล้วบางหม่อง1,000กว่าบาท บ่ฮอด2เมตรซ้ำ เมตร80พี่น้อง1,000กว่าบาท นี่จะได้บ่งถึกๆเด้อนี่มาเลย ก็สิมีสร้างอึมแน่สร้างแห้งแน่ แล้วก็สร้างต้นแน่ เดี๋ยวผมสิให้แข่งกันอยู่3คน <laughs> ว่าผู้ใดสิเป็นอมตะไอ้ปล่อยถิ่มไว้ข้างคืนเลยของผู้ใดลงผู้นั้นแพ้ <laughs> แล้วก็เอาเสียง เป็นเกณฑ์ตัดสิน เสียงเป็นเกณฑ์ตัดสินแบบไหนรู้บ่ นั่นคือเอาเสียงจากคนรอบข้าง เสียงจากชาวบ้าน
ผู้ใดนอนบ่ได้
ผู้ใดนอนบ่หลับผู้นั้นล่ะชนะเลย
ธนูพิมพ์
<laughs> หูเลยแต่นู่ผู้ใด
ธนูพิมพ์แล้ว
ดัง <laughs> นั่นล่ะก็ เอาเสียงตัวนั้นล่ะเป็นเสียงตัดสินโอ้ยรำคาญเสียงสนุผู้นั้นผู้นั้น
เดี๋ยวข่อยเฮ็ดแบบธนูยักษ์
ผู้นั้นสิชนะเลยบัดนี้
เดี๋ยวข่อยเฮ็ดธนูแบบดังขี้ไล่ดอกซั่นเอาแบบผู้เฒ่านอนบ่ได้เอาแบบขี้ไล่
โอ้ยจะ ชนะเลย
เอาแบบผู้เฒ่านอนแซ่บ
ผู้เฒ่าผู้ใดถึงจมบุญชนะนะ
ว่าไผว่าว่าไผว่า
เพราะว่า มันบ่มีเกณฑ์มาตรฐานในการวัดดอกว่าอัน ดังมวนจังไหน ผมก็ถามพวกเล่นว่าวคือกันว่า เขาก็บ่เข้าใจคือกัน <laughs> ก็ฮู้แต่ว่ามันดัง
มาแต่มวน กูแต่ว่ามันผู้ใดดังแห้งก็ได้เปรียบ
แม่น ดังแห้งดังนี่
ดังน้ำมูเลย
หรือว่าอัน มีคนฮู้ก็ inbox เข้ามาบอกให้เด้อพี่น้อง
มวน
เสียงโตด
โตดโตด
บ่แม่นโตดเลขเด้
โตแบบชัดๆนะ บางคนก็โตสองโตสามเลย
นี่ตัวว่าวมันเป็นจังซี่ พี่น้องก็สิเห็นแล้วเนาะว่าอัน ว่าวมันมีจักรูปแบบ เดี๋ยวสิให้เบาแห้งสั่ง
สามส่วนธรรมดา
สิให้เบาแห้งสั่งว่าวอีกบ่ให้มันคือบ้านคือเมืองเขาเลย แบบบ่ต้องให้มันคือบ้านคือเมืองเขาขึ้นมาเลยตัวหนึงนี่
เอาว่ามอดมากเนี่ยอันนี้คือสามส่วน สามส่วนบวกนี่ว่ามอดนี่
นี่ตัวนี้
มอดเอาว่ามานี่เบิ่ง นี่ตัวนี้คือสามส่วนบวกครับนี่
นี่ตัวนี้ตัวแรกนี่
รูปทรงจะต่างกันอยู่ตรง
ตัวแรกมันไป
ดากน้อยนึง
อันลูกชายผมมันไปบอกว่า100กว่าบาท นี่ไปไปมาๆมันไป300-400
นะครับ อันนี้
<laughs> ตัวนี้น้อย นี่ตัวนี้น้อย
จะเป็นสามส่วนบวก
เออ
นะครับทรงดากที่ต่างกันอยู่เห็นไหมครับ ดากที่สูงกว่านี่ช่วงนี้สียาวช่วงนี้จะสั้น
อืม
แต่หัวกับที่เลี้ยวกว่ากัน นี่ต่างกันกับสามส่วนธรรมดาเห็นไหมครับนี่หัวมันนี่จะกว้าง นี่กับดากนี่ใหญ่กว่ากัน
อืม มันบ่
ต่างกันครับ
มันตุกก้นมันสิบ่ลึกคือกัน
แม่นตัวนี้ก้นที่ยาวกว่า
อันนี้เบิ่งไป
ตัวนี้ก้นตื้น
อันนี้ถ้าเป็นวาวจุก็เป็นว่าวจุฬาตัวผู้เนาะ
นะครับ
ขามันยาวๆ
ว่าวจุฬาสามส่วน
อันตัวนี้ใส่กระโปรงนี่ตัวนี้ แต่ว่าผู้หญิงนี่สิขึ้นดีบ่นี่ <laughs>
ที่ไหน
ตัวใดนี่ตัวอันเอาลงมือนั่นบ่ ตัวละตัวอีก โอ้
ตัวนั้นอยู่ในโกดังอยู่
โอ้ตัวนั้นโอ้ต้องเอามาแลนพร้อมกันหลายๆนั่นโว้ยแสดงว่าอยู่นี่เป็นชุมนุมวาวตัวนี้
พอดีนอนจะดู
พี่น้องอยากเบิ่งวาวแบบไหน inbox เข้ามาบอกเลยเด้อครับ
นี่ไง
อยากเบิ่งวาวแบบใดนี่
ลาแบบไม่ต้อง
ต้องการวาวแบบใดสั่งเข้ามาได้เลย เดี๋ยวบ่าวอึ้งจัดให้
ว้าย เป็นบ่หลายแนวดอก
ผ้าห่มกับผ้าห่มชั้นดีเด้บ่แม่นเอากระดาษเด้พี่น้องบ่แม่นเอากระดาษแก้วเด้ตกทีเดียวมุนปุ้ยบ่แม่นเด้ ตกทีเดียวเรียบร้อยเลยบ่แม่นเด้ขึ้นไปดีๆลมไม่ให้แน่แตกผุก็มีเด้กระดาษแก้ว มันงามอยู่แต่มันบ่ทนครับ สู้มื้อนี้บ่ได้ผ้ามื้อนี้ ตกน้ำเอามาแล่นได้ต่ออีก <laughs> บ่มีปัญหามื้อนี้
โอ้ จะเอาตัวใดหรอก
เอาสีมันคือกันนั่นละ
โยยเพื่อของลูก
นี่ทำได้ยังไงวะเฮ้ย
ไล่ออกไล่ออก เก็บของเหลือใส่เขา
อะไร
ไอ้วาวอีลุ่มนี่ เอาตัวยังไงพิเศษนี่ตัวจักบาทนี่
บอกว่าถูก ตัวใหญ่ๆกับว่าท่านเคยเห็นปานใด
เอาตัวขนาดจักเมตรหนึ่งไหม
เมตรหนึ่ง เอาเมตรหนึ่งมาให้ดูหน่อย
เมตรหนึ่งอ่ะ
เมตรคูณเมตร
โอ้
ไม่ปาก
กันเองก็สิบ่ เต็มร้อยจักขวดโค้งจักขวดก็
ไปเดี๋ยวเฮ็ดไว้ให้เด้อเดี๋ยวสิมาเอา
ได้
กับสั่งไว้แล้วนี่
ว่าไง
<laughs> นี่จัดให้เอาจัก
อ้าว
โอ้ยบ่าวอึ่งเอาจักขวดหน่อยพอหน่อยมั้ง
เฮ้ยบ่กินเหล้า
ว้าว
กินโค้กกินโค้ก
โอ้โห
กินโค้กดีแล้ว
ก็สั่นจะกินน้ำกันอยู่สั่นน่ะ <laughs> คือกัน เอาเดี๋ยวจัดให้อิ่มหนึ่งเลย
ได้ครับผม
เด้อมื้ออื่นนี่สิมาเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ว่า วาว สิขึ้นดีบ่ เฮ็ดให้ตัวนั้น เฮ็ดให้ตัวน้อยๆนะครับ ไปหามันสวยดี
งามที่ของค่อย
วัยรุ่นมีหอยแบบใส่ธนูพร้อมนี่ในเพจ
ไป เราไป
อย่างเท่
เดี๋ยวมันจะไปกระพือปีก
อ๋อรุ่นนี้เอาแบบ
บ่ว่าเฮ็ดจังไดของเขาหูใส่ธนู
ไม่ใช่
บ่ได้ใส่เกงในจักเทื่อ
อย่าไปรูด แม่รู้สึกน่าบอกว่าจริง
ปวด ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องมื้ออื่นได้เบิ่งแท้แน่นอน เราติดตามมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้นี่ ตัวนั้นก็เอาลงแล้วเพราะว่าบ่ให้เอาไอ้ข้างขึ้น เพราะว่ามันส่วนมากมันก็สิอยู่ปลายไม้นะ
กองอีหลี
ของอีหลีมีแต่อันขั้วเดียวเลยนี่
ระดับต้นคริสต์มาสด้วย ระดับต้นคริสต์มาส
ปีใหม่
เอาไปพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่มื้ออื่นครับ
ครับผม